วันนี้มาติดตั้งแอร์เก่านะครับผมมาดูกันว่าพี่บ่าวรับ กับช่างกระตัดวันนี้เครื่องละกี่บาทนะครับติดตั้งแอร์เก่านะครับผม แล้วก็มาพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับแอร์เกร็ดความรู้เล็กน้อยนะครับผมมาพูดคุยกันมาแชร์ประสบการณ์ให้กันและกันนะครับผม อ่ารู้ไว้ใช่ว่านะครับผมอ่าวันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเกวัดน้ำยาหรือว่าเกจ manifold นะครับผม สำหรับเช็คน้ำยาว่าสายไหนเป็นสายไหนหัวไหนเป็นหัวไหนนะครับผม อ่าติดตั้งไปพูดคุยกันไปนะครับก่อนชมคลิปก็ฝากกดติดตามช่องบ่าวไทโซเป็นกำลังใจด้วยครับผม อ่าชมคลิปกันเลยครับผม อ่ะ บ่าวไทโซสวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใด สวัสดีทุกทุกท่าน เอฟ ซี นะ ตอนนี้ช่างต๊อดกำลังดำเนินการเดินท่อนะครับผม อ่า วันนี้เสร็จหรือเปล่าเว้ย ฮะ ฮะ เสร็จเสร็จพรุ่งนี้บ่ เหลือบานเฟรแล้วก็แบ็คคัมนะ เอฟ ซี นะก็จบแล้วนะครับ ท่อเบียดเสียด เกือบไม่ถึงนะครับผม ติดตั้งก็ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน นะครับราคาก็ประมาณนี้ เอฟ ซี นะ สองพันห้าร้อย บาทถึง สามพัน บาท แล้วแต่สถานที่แล้วแต่ช่างนะครับผม อ่า อันนี้ขาเหล็กยกลอยเชื่อมกับโครงเหล็กตัวบ้านนะครับผม เอฟ ซี อืม เดี๋ยวมิซูมิสเตอร์สลิมมิสลิม ล้างเรียบร้อย ดัดแปลงนะครับเพราะเอเก่านะครับผมก็ดัดแปลงวิชามาเอานะครับ อ่าให้เป๊ะมือเอใหม่ก็คงไม่ได้ต้องทำตรงทำน้ำก็เย่ไปเย่มานั่นแหละ ที่ที่เฟกเยพอได้เนาะ กี่คนละเฟกกี่วี กี่โรควี อ่ะเอาเลยนะ
ท่อน้ำทิ้ง
อ่ะบุ๊กรวมตัวช่วยกัน มาบนเลยมุ่งไปมานี่ สองคนนุ่มปนี่ นะครับผม เอา เดี๋ยวก็เย็นเลยสิเดี๋ยวเย็นแล้ว อย่าว่าได้คอมพังเลย ยิ้ว พี่น้องเลย ฮะไปเลย ครับเอาเลย จามาน ช่างเอในในตำนาน พันผ้าคันเทพ ไม่ต้องเสียรางครอบ ตัวยิ่งกว่าราง ลุง ขามัน ขามัน เย้ บัน เดี๋ยว บาดเฟลแบ็กก็จบนะเพื่อน ไปค่ำ จบ งานวันนี้ นี่บาตัดกำลังทำการบาดเฟลอยู่ นะครับผม
ไม่เฟพี่น้อง
ฮะ
เฟจะมา
เฟยัง
เฟ
เอ้า เอามาแล้วมึงนี่บ่ อันนี้ล้างเลยเออ เออเอาเหยียบแล้วก็ว่าหาเฟ อ่ะ บาดเฟ อืมบาน ลุ้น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  เฮ้ยมีหาเนาะสภาพดีเนาะคอมเนาะ คอมสภาพดีอยู่เจียวอยู่ เฮ้
คอมมันสภาพดีอยู่
เออมีหา เก็บใช้งานหนักมันเลยกลิ่นแบบคิวๆหน่อย กลิ่นแบบเหม็นๆหน่อยน้ำมัน มันเจ๊ว่าไม่เป็นไร อืมนะครับผม บ้านบ้านกลางป่า นะครับผมทรงโมเดิร์น แต่ร้อนมากตอนร้อนมากเลยวันนี้นะ อ่า อ่าขันไฟเข้าไป พอดีเลยเนาะข้อสอง ตัดบ่
โอ้ตัวไปเยอะ
เออ บ้าเกือบพอดีพอเนาะ อืมถึงเออสวย อืมท่อใหญ่เป็นท่อดูดนะครับผมท่อดูด ท่อเล็กเป็นท่ออัดนะครับ suction discharge หมดแล้วเห็นว่า สตาร์ทว่า ส่งเข้าไป ตัดออกตัดอีก อืม เดี๋ยวเตรียมไปค้ำ อันนี้ก็เป็นเช็ค ด้านดูดนะครับด้านแรงดันต่ำ แรงดันสูงนะครับ สายนี้แรงดันต่ำแรงดันสูงอันนี้เป็น สายบริการสำหรับใส่แว็กใส่น้ำยา อ่าใส่ถังน้ำยานะครับผมนี่ นี่เราเอาต่อที่แว็กนะครับผม อ่านี่ ไปข้ามไปในบนวะเนี่ย แบบตรงนี้ก็ใหญ่เกิน โอ้ใหญ่ยักษ์เลย อืม เอาดูไปเข้าไป ส่วนสาย อันนี้เป็น อ่าเสียบเข้าวาล์วบริการของท่อดูดท่อใหญ่ ดูดท่อให้เป็นสุญญากาศนะครับผมทีนี้ ให้ท่อเป็นสุญญากาศนะครับ เอนี้กักน้ำยาเลยนะครับผมในคอมก็ไม่ต้องดูดนะครับผมเราดูเฉพาะส่วนที่เราเดินท่อใหม่ ฮะอืมอืม นี่ ดูให้เป็นสุญญากาศนะครับให้มีอากาศในท่อนะครับผมให้มีเฉพาะน้ำยา เห็นปะ ถ้ามีอากาศผสมหรือว่าไอ้น้ำผสมอยู่มีผลต่อความเย็น นะครับให้ในระบบท่อต้องมีเฉพาะน้ำยาอย่างเดียว อ่ะนี่ อืม นี่ก็เป็น ดับเปิดปิด อันนี้เราไฮเราไม่ได้ใช้เพราะว่ามันมีเฉพาะด้านเอเล็กมีเฉพาะด้านโลด้านดูดนะครับผม อ่า ก็รู้ไว้ใช่ว่านะครับผม เอฟ ซี นะ นี่บอต้นกำลังคันไปนี่จะเลื่อนตัวหนึ่ง เออเอาหายแล้ว เออครับผม ดูดก็ สักสิบนาทีดีนานดีๆนะครับผม ถ้ามีเวลาก็ดูดทั้งวันเลย อืม แต่ปั๊มใหญ่นี่แป๊บเดียวเสร็จแล้วนี่เนาะ ปั๊มเริ่มเลยปั๊มโอ้ถ้ายกขึ้นชั้นสี่ชั้นห้าตายนี่ เมื่อสมัยสิบปีที่แล้วไปปั๊มตรงนี้แหละ ปั๊ม เอามอเตอร์สมัยก่อน ยก ทีโอ้โห อืม เปิด อ่ะเปิดเกเปิด ดูด ดูด เอาขึ้นลบออกกันลบออกฝั่งนี้นี่ เซลบออกกันเอา เอาตัวไหนลมเอาวะ เอาเนาะ
ชื่อ
ฮะ
ชื่อนะชื่อ
ฮะเชื่อหรอ
ใช่นี่เหรอ
เอ๊ะ
ใช่เหรอ
เออ นะ
ดูดูกัน
เช็คก่อน นะทำงานใจก็เช็คอีก
อืมชื่อละ
จะ
อ๋ออ๋อหูเลย
ดูอยู่โอเค
หู
เห็นแล้ว เช็คให้ดีนะมันบาง สอนนั้นไม่ถึงอาจจะไม่ดูก็ได้
อ๋อโอเคโอเค
เออ เราก็ต้องสังเกตเสียงสังเกตอะไรหลายๆอย่างเกด้วย
โอเค
อ่ะโอเค ก็สักครู่นะครับผม อ่าดูเข็มมันจะตีลงนะครับถ้าเติมยาจะตีขึ้นนะ เอฟ ซี นะ รู้ไว้ใช้ว่า นะครับ อ่ะ ไปพันเข้าสาย
พุ่งเช็ค
นะ
พุ่งเช็ค
เช็ค นี่ดิ เห็นปะ อ่ะ ต่อสาย ได้ลองเครื่องไฟยังไม่มานะเสียบปลั๊กรอปลั๊กก่อน ปัญญาเหรอ ปัญญาปัญญา อย่าลีลา อ่ะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวปล่อยน้ำยาลองเครื่องนะครับผม เอฟ ซี นะ ขอบคุณการรับชมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจติดตามกันแบบยาวๆนะครับผมผิดพลาดการใดกราบขอโทษขออภัยครับรอครับรอสวัสดีครับ